สวัสดีครับเพื่อนๆน้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับวันนี้น้าตี๋จะพาเพื่อนๆมาดู ตลาดขายมีดข้างทางครับเป็นตลาดบ้านหนองห้าครับเป็นตลาดชุมชนเนาะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ ด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นครับ ยาวไปจนสุดลูกหูลูกตาเลยครับ เป็นตลาดขายของข้างทางครับแต่ละร้านก็จะมีมีด พระจอบเสียมอุปกรณ์นะครับการเกษตรนะครับนี่ ในร้านเห็นไหมครับ ตรงนู้นอีกนะครับ โซนตรงนู้นอีกยาวเหยียดเลยครับนะ เพื่อนๆที่ผ่านมาทางจังหวัดแพร่นะครับ จะอยู่เส้นทางจากแพร่ออกไปทางจังหวัดน่านนะครับหรือว่าแพร่ร้องกวางนะครับ จะอยู่ซ้ายมือครับ จะสังเกตเห็นตลาดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นห้องนะครับขายของขาย เนี่ยครับของใช้ต่างๆเลยครับไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะพูดยังไงถูกมีมีตั้งแต่ไอ้กระติบข้าวนะครับแล้วก็มีปลอกมีด ที่สอยผลไม้ นี่ ฝาชงฝาชีครกหินครกไม้มีหมดเลยตะกงตะกร้าชั้นวางของต่างๆครับ มาเดี๋ยวเรา พามาดู เกี่ยวกับสินค้าของเราดีกว่าครับนี่ ผลิตภัณฑ์ มีดพระจอบเสียมการเกษตรนะครับ เยอะมากๆครับ มาเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า ราคา ยังไงกันนะครับ บางอย่างก็มีราคาติดนะครับบางอย่างก็ไม่มีราคาติดอ่ะ มาดูครับ เสียมเสียมนี่ด้ามเป็นเหล็กเลยนะครับเนี่ย น้ำหนักก็น่าจะประมาณสักโลนิดๆครับ แต่ว่ามันทนเลยนะครับเดี๋ยวเขาเชื่อมติดเลยครับเสียม ตัวนี้เป็นใบเลื่อยตัดหิน สังเกตดูเลยนะครับถ้า มันมีตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ถ้ามันมีตรงร่องตรงนี้ครับนี่คือใบเลื่อยตัดหินนะครับใบเลื่อยตัดหินเป็นแบบแผ่นแต่นี่เป็นแผ่นหนาเลยเห็นไหมครับ แผ่นหนาเลย ดีใบเลื่อยตัดหินนี่ถือว่าดี โอ้มี ด้ามขวานด้วยครับนี่ อ่า นี่ด้ามขวาน ตัวนี้จะเป็น ใบตัดหญ้า นี่มาดูจอบครับ จอบราคาสองร้อยเก้าสิบเองเห็นไหมครับ รับประกันทำจากเหล็กกล้า เอส เค ไฟว์ โอ้นี่เหล็ก เอส เค ไฟว์ ครับ ตอก number ให้หมดเลยเนี่ย number ติดเหล็ก ไม่แพง สองร้อย สองร้อยเก้าสิบ ไม่แพงคุ้ม ใช้ ใช้นานเลยนะครับเนี่ย ใช้นานเลย นี่ก็เป็นมีดขอมีดมง อ๋อมีมีโลโก้ติดด้วยครับเนี่ย ของ โอท็อป ตราหนึ่งเก้าหนึ่งแพร่ทำมาจากเหล็กกล้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม มาตรฐานนะ นี่มีดแหลมกุ้ง นาตีเคยเอามาแบ่งขายอยู่นี่มีดแหลมกุ้ง ใช้งานทั่วไปได้มีดเดินป่า ลาบ หั่นซอยลาบได้นะครับเนี่ย ฟันกิ่งมงกิ่งไม้นี่งานกระสงเกษตรได้ใครที่ชอบสไตล์แหลมกุ้ง มันเหมือนกับเนี่ยครับกลีกุ้งแล้วหัวกุ้งที่ปลายแหลมๆครับ ครับ นี่เสียม ตอนนี้น่าจะเป็นเสียมแทงนะเพราะว่ามันแบนเป็นแบน นะเอาไว้แทงรากไม้หรือแทงอะไรที่อยู่ใต้ดินนะครับ นี่ตัวนี้เพื่อนๆถามมาเยอะเลยถามผมมาเยอะเลยตัวนี้เป็นมีดคอม้า เห็นไหมครับ รูปทรงจะคล้ายๆกับคอของม้าคือวงคอที่เชิดสง่าผ่าเผย ตัวนี้เป็นเหล็กอะไรเนี่ย ถ้าให้นะตีเดาก็น่าจะเป็นเหล็กแผ่นกล้า นี่มีโลโก้ของช่างเลยครับ สอ สออะไรสักอย่างครับ สอรอหรือสอสอ หรืออาจจะย่อมาจากสลาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจสอสออ่าเล่มนี้สอสอ เสียม โอ้เยอะนะผมว่ามาที่เดียวได้คุ้ม อืมตัวนี้เป็นปังตอที่น้าตีเคยเอามาแบ่งขายเพื่อนๆ เยอะมากเนี่ยหินลับมีดก็มีครับอันละหนึ่งร้อยเองครับนี่ หินลับมีดหนึ่งร้อยบาท ของที่มาขายจะเป็นแบรนด์ตัวนี้ครับเนี่ยโอท็อปหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัวนี้เป็นปังตอเอ้ยอีโต้ อีโต้เหล็กแหนบ อ๋อเหล็กใบเลื่อยตัดหินเห็นเห็นร่องไหมครับตัวนี้เห็นร่องไหม เนี่ยเห็นร่องของเหล็กไหมตัวนี้เป็นใบเลื่อยตัดหิน ด้ามบ้อง อ่าตัวนี้เป็นขอชักนะครับ ขอชักขอดันเดี๋ยวผมให้ดู นี่ เพื่อนๆเห็นปลายแหลมๆตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เอาไว้ดันนะครับเอาไว้ดันเอาไว้แทง ส่วนตัวงอๆตัวเนี้ยเอาไว้ชักลงนะครับตัวนี้ก็ต่อกับไม้แล้วด้านหลังจะมีเจาะๆรูไว้ให้เราตอกตะปูหรือขันน็อตยึดกับ ด้ามไม้ยาวๆไว้นะครับนี่ ขอชัก แล้วนี้ดันได้นะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะครับ เยอะมาก เยอะ หลายอย่างนี่มีอิโต้ อิโต้รุ่นรุ่นกลางรุ่นกลาง นะมีดลาบหรือมีดปลายว่าย มีดปลายว่ายใหญ่ นี่ครับ บางเล่มติดราคาไว้แต่บางเล่มไม่ติดแต่ดูตัวนี้ครับ จัมโบ้ที่อันใหญ่ๆเลยครับนี่ขนาดจัมโบ้ยังห้าร้อยห้าสิบเองครับ มีดปลายว่ายน่าจะร้อยกว่าบาท น่าจะร้อยกว่าบาท นี่มีดทำครัว เอ้ย มีดสองคมนะครับ มีดปลอก ปอกมะละกอหรือเปล่า นะ มีสองคม อันละหนึ่งร้อยบาทเองนะครับ นี่ตัวนี้เหมือนของน้าตีเลยที่เอามาขายพระแล้ว พระแล้ว อืม โอ้เยอะครับเยอะเยอะเคี้ยวอ่ะเคี้ยวเกี่ยวข้าว เคี้ยวเกี่ยวข้าว แม่สำหรับคนชอบมีดครับดูเพลินเลยครับดูเพลินจริงๆนี่ราคาติดสองร้อยห้าสิบเองนี่มีดซุย นี่ มีดซุยมงมีดซุยใบข้าวนะครับมีดซุย สองร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้สามร้อยห้าสิบ นี่นี่ตัวนี้เลหวัง นี่ เลหวัง โอ้เยอะมาก นี่ตัวนี้เป็นแบบพร้อมซองเป็นมีดเดินป่าพร้อมซองโอ้ยไม่แพงเลยครับเนี่ยพร้อมฝักไม้ ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท นี่เดี๋ยวเรามาทักคุยกับพี่เจ้าของร้าน สวัสดีครับเย้ย
สวัสดีเจ้า
อ๋อ อันนี้ชื่อร้านอะไรอย่างครับ
ชื่อร้านสิริขวัญการค้าเจ้า
สิริขวัญการค้าอ๋อและอันนี้คือ
เจ้า อันนี้แฟนเป็นคนทำเจ้า
เตรียมเตรียมขายหรือว่าเตรียมส่งลูกค้า
เตรียมเตรียมส่งลูกค้าเจ้า แต่ยังบ่เรียบร้อยแต่เจ้ากำลังออกฟักมา
อ๋อ นี่เป็นมีดพร้อมฝัก
เจ้า
ฟักไม้นี่เป็นไม้
ไม่ดูเจ้า
ไม่อ๋อไม่ประดู
เจ้า
โอ้ดูด้ามด้ามกลึง สวยครับนี่ อ่า โอ้งามเนาะ ถ้าอย่างที่นี่นี่ขายเล่มตัวใดครับเนี่ย
อันนี้เป็นชุดเป็นเป็นไม้
เป็นชุดละ
เจ้าเป็นชุดไม้อันนี้สีของเนื้อไม้จะเป็นแบบเนี้ยเจ้าเพราะว่าบ่ได้เช็ดให้เนาะมันจะเป็นกู้ชุดของเขาจะอยู่ตีอันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนี่เห็นไหมครับไม่แพงครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
นี่เป็นขายเป็นชุดเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ค่ะ ประมาณนี้
สวย เดี๋ยวถามราคาคร่าวๆได้กันครับ
ได้ค่ะ
อ๋อแถวนี้อยากติดราคาไว้เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ บางงานจะเป็นงานที่เอ่อด้ามเนาะค่ะที่เขาได้ด้ามพิเศษมาฟักได้สีไม้พิเศษมา
อันนี้ดูเหมือนจะเป็นไม้อย่างครับ
ค่ะ บ้านตังพี่เป็นห้องไม่เกลือ
ไม่ไม่มะเขือ
ไม่มะเขือเจ้าไม่มะเขือดำ
อ๋อ
ฟัก แต่ส่วนมากที่แจ้งก็คือเป็นไม่ดูอยู่ละเจ้า แต่ว่าตีได้มาเป็นบางอย่างจะจะมีความพิเศษบางอย่างก็มีสาธรมีพายุของเลยอะเจ้า
ครับ
ตีได้มา เจ้า
นี่เขียนติดเลยเนาะเห็นก็
เจ้าเขียนติดไว้
คมเลด นี่ เดี๋ยวลองลองลองแกะออกมาดูได้ครับอ่าเดี๋ยวให้พี่เขาแกะออกมาดูครับ
ได้เจ้า
อืม
อันนี้จะเป็นมีดปลายว่ายยาวสิบสี่นิ้ว
สายว่าดูเหมือน
คมธรรมดาเจ้า
มีดฝรั่งเหมือนสปาร์ตาเหมือนนี่เลยเนาะ
เปิดคมแล้วเจ้า ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นคมคมเลดคมเลดคมเขาจะใสหน่อยนะคะเนาะ
อ๋อคมเลดคือคมจะเป็นคล้ายๆกับกึ่งกระจก
ค่ะ แม่นเจ้า อันนี้มันจะบอบอได้ลงสีนะคะส่วนมากจะบอลงสีคือเลยใช้แต่สีน้ำมัน
อ๋อคมเงา อ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้โอ้งาม
ประมาณนี้เจ้า
นี่ราคาไม่แพงเลยนะครับเพื่อนๆเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ้า แต่มีมีมีหลายราคาเหมือนกันค่ะประมาณนี้ราคาหลักร้อยค่ะ
ใช่ครับ มีหลายราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดร้อยเก้าสิบ
ราคาหลักร้อย เจ้า
โอ้
ถ้าคมเลดยังยังแบบนี้ค่ะคม
สวยสวยสวย
เป็นห้องคมเลดเนาะ
อ่าอันนี้คมเลดคือคมปัดเงาครับนี่คือคมปัดเงา
อันนี้อะคมเลดอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย แต่หนูยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเพราะว่าเพิ่งเอาขึ้นจาก
ครับ
ลงมาเนาะเจ้าเนาะ
แล้วติร้านทำไม่อยู่ในในบ้านเลยจะนะครับ
เจ้าเจ้าจะมีโรงเล็กของปอตีตีนะเจ้าแฟนกับทำทำสลาสินเจ้า
อ๋อจื่อศาลาอย่างครับ ศาลาศิลป์อ๋อตัวย่อก็ตัวย่อติดติดเล็กเนี่ยอย่างสอสอ
สลาสินเจ้า ตัวเนาะสินเลยเจ้าสอเสือสลีเนาะหนูเลยเจ้า
ศิลป์เลยเหรอ อ๋อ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  นี่ครับ เพื่อน เยอะมากเยอะจริงๆครับเยอะจริงๆ เยอะจริงๆครับ ก็เพื่อนๆที่ผ่านมาแถวนี้นะครับ บ้านหนองห้าครับอยู่ในโซนครับบ้านหนองห้า ก็คือจากแพร่ไปอำเภอร้องกวางครับหรือว่าถ้าเป็นคนต่างจังหวัดนะครับสังเกตได้ง่ายก็คือจากแพร่ไปจังหวัดน่านนะครับหรือว่าแพร่ไปพะเยานะครับเส้นทางจะออกจากตัวเมืองแพร่มานิดหน่อยเองครับอยู่ซ้ายมือจะเห็นเป็นเป็นร้านค้านะครับเป็นล็อกเป็นล็อกยาวสุดลูกหูลูกตาเลยครับ คือขายของหลายอย่างมากอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะมาเที่ยวมาดูมา มาดูว่า มันมีมีดที่เพื่อนๆถูกใจมากไหมนะครับเยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆอ่ะวันนี้นะตีต้อง ขอจบการถ่ายคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ